มาแนะนำวิธีพูดที่ยั่วโมโหคนในออฟฟิศหรือว่าคนที่บ้านได้อย่างแน่นอน ใช้ภาษาแบบเฉพาะกลุ่ม ไม่ใช้ศัพท์เทคนิคกับคนที่ไม่คุ้นเคยนะ เพราะว่าหลักการก็คือจะไปสร้างความสับสนแล้วก็แบ่งแยกเพื่อที่จะกันคนนอกออกจากกลุ่ม ใช้การสื่อสารแบบตึงเครียด อันนี้ก็คือพูดด้วยความเครียดทำหน้านิ่วคิ้วขมวดตลอดเวลา มีความรู้สึกว่าต้องกดดัน แล้วก็ไม่ผ่อนคลาย เพราะหลักการข้อนี้ก็คือสร้างบรรยากาศที่ไม่เป็นมิตร ใช้คำถามซ้อนคำถาม ก็คือถามหลาย ๆคำถามในครั้งเดียว เช่น เธอไปไหน เธอไปกับใคร เธออยู่กับใคร เธอกินอะไร เป็นต้น หลักการก็คือการสร้างความสับสนในการตอบ ผู้ตอบอาจจะลนลานหรือว่าไม่รู้สึกอยู่ใน safe zone เป็นต้น ก็หนีไปเลยค่ะ ละเลยเหตุการณ์ณปัจจุบัน พูดหรือคุยหรือสื่อสารทางกายก็ได้นะ โดยที่ไม่คำนึงถึงสถานการณ์ใดทั้งนั้น หลักการคือทำให้เกิดความเข้าใจผิด ใช้การประชดประชันตลอดเวลา อันนี้คือง่ายมาก พูดเสียดสีเหยียดหยามอะไรเงี้ย เช่นแหมสีผมสีใหม่ของเธอเหรอเนี่ยสวยเลยนะยะ หรือเพื่อนอาจจะอุตส่าห์หิ้วขนมมาให้ใช่ไหมแทนที่เราจะรู้สึกขอบคุณ กลับบอกว่าโอ้โหสู้ร้านนั้นไม่ได้เลยอะร้านนั้นอร่อยกว่าอีกอะเพราะว่าหลักการก็คือสร้างความไม่ไว้วางใจ แล้วเขาก็จะไม่อยากทำอะไรให้เราอีก